สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมปีสองห้าหกสี่ราคาทองคำสปอตร่วงหนักเกือบห้าสิบดอลลาร์เนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากแรงเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพุ่งขึ้นต่อเนื่องด้านทองคำในประเทศปรับลงแรงตามตลาดทองคำโลกแต่ระดับต่ำสุดในรอบสิบเดือนนับตั้งแต่เดือนเมษายนปีสองห้าหกสามภาพรวมการเคลื่อนไหวทางเทคนิคของทองคำนะคะยังเป็นการเคลื่อนไหวในช่วงอ่อนตัวแต่ด้วยตลาดหุ้นสหรัฐนะคะที่ปรับขึ้นมามากในระยะสั้นคาดว่าจะเริ่มมีการปรับฐานเกิดขึ้น แรงซื้อส่วนหนึ่งนะคะน่าจะมีกลับเข้ามายังทองคำโดยมีแนวรับสำคัญนะคะอยู่ที่จุดต่ำสุดที่เคยทำไว้ในการซื้อขายวันที่สิบเก้าบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์หากไม่สามารถยืนเหนือแนวรับนี้นะคะต้องระวังแรงเทขายที่จะมีออกมามากขึ้นการเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะสามารถเข้าซื้อทองคำที่ระดับราคาบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์และมีจุดขายตัดขาดทุนนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์โดยมีจุดขายทำกำไรนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมปีสองห้าหกสี่ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีสองห้าหกสี่นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาเพียงครั้งเดียวนะคะและเป็นราคาของอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ด้วยนะคะและก็เป็นราคาก่อนจะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพัน บาทขายออก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท สี่ สตางค์ขายออก สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีสองห้าหกสี่และเป็นราคาของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดและก็เป็นราคา ของการเปิดตลาดของเช้าก่อนเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะที่สำคัญนะคะยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ